สวัสดีสวีดัตพบกับรีวิวแมนรีวิวแบบแมนแมน
รีวิวแบบแมนแมน
วันนี้เราก็อยู่กับเสียงแมนเช่นเคยกับ
อ่าแล้วก็ผมริวนะครับริวนาโบเย่วันนี้เราจะไปไหนกันแมน
วันนี้เราจะไป test drive ของรถนิสสันอัลเมร่า All New
ว้าว
All New Nissan Almera เปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท นิสสัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
เป็นรถอีโคคาร์
รถใช้ในเมืองรถเล็กๆทั่วไป
ใช่รถเล็กๆใช่จะไปดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหนแต่วันนี้เราจะไม่ได้ขับเราจะไม่ได้
เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ
test เองเราจะมีน้องมา test ให้เรานี่ถ้าอยากรู้ว่าน้องเป็นใครน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ตอนนี้เราจะไปรับรถกันก่อนเราจะไปที่ไหนนะ
วันนี้เราจะไปที่นิสสัน เอ็ม วัน พิษณุโลกสำนักงานใหญ่ท่าทองนะจ๊ะวันนี้
อ่าถูกต้องเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราไปรับรถเสร็จแล้วเราก็จะไปรับน้องกันแล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมเซลเบนซ์นะครับ ก็วันนี้มาทำอะไรกันวันนี้ผมมาอยู่กับนิสสันอเมร่านะครับ ตัว V Sport Tech ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ แต่ว่าหลักๆ วันนี้ผมจะมาเน้นเรื่องเครื่องยนต์เนาะว่าออปชั่นภายในนะครับสำหรับรถที่ให้มารูปทรงต่างๆ เป็นยังไงบ้าง ตามผมมาดูด้านนี้ครับ ตัวนี้นิสสันอเมร่านะครับ ตัวรองท็อปขึ้นไปนะครับ หรือว่าตัว V วี แอล Sport Tech ตัวนี้ไฟข้างหน้านะครับจะเป็นไฟ LED นะครับ ให้เป็นไฟ Daytime มาด้วย แล้วก็ด้านหน้าโลโก้นิสสันนะครับ ขออภัยนะฮะ ตรงนี้มีเรดาร์อาราวิวมาให้ โอเคครับ มาดูกันด้านข้างครับ ถ้าเป็นรุ่น Sport Tech นะครับ ราคาต่างกัน ตัวนี้กันชนหน้าจะเปลี่ยนมาใหม่ จะไม่ใช่สเกิร์ตนะครับ จะเป็นกันชนหน้าเปลี่ยนมาใหม่เลย แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับ ก็คือแม็กขอบ สิบห้า นะครับ แต่ตัวนี้จะปัดเงามาให้แล้ว โอเคครับแม็กขอบ สิบห้า ยางปัดเงามาให้แล้วอ่าสังเกตสังเกตใช่ไหมฮะรูปทรงรถต่างๆนะครับ ก็คือถ้าเป็น วี แอล หรือว่าเป็นตัว V Sport Tech นะครับ สีของกระจกกับสีของกันชนนะครับ จะต่างกับสีรถก็คือจะเป็นแต่งมาแล้วกระจกรถนะครับ จะเป็นสีบรอนซ์ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่ารถท่านจะเป็นสีดำสีส้มหรือว่าสีแดงนะฮะกระจกจะเป็นสีบรอนซ์มาแต่งมาแล้วครับอ่าด้านนี้ครับ พิเศษนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่งงว่าเอ้ยนิสสันอเมร่าทุกรุ่นทำไมมีติ่งตรงนี้มาด้วย ตรงนี้นะครับ สุขันนี่ขับรถไป มีรถอยู่แล้วอาจจะไปเบียดเสาไปนู่นไปนี่นะครับผมแนะนำนะครับตรงนี้ดูดีๆนะครับตรงนี้เป็นส่วนขออภัยครับเป็นตรงนี้เป็นส่วนในช่วยของการ aerodynamic ครับในการปัดสังเกตว่ารถทุกรุ่นนะครับจะเป็นแผ่นพลาสติกติดมาให้แต่ถ้ารุ่นนี้จะเป็นโครงรถมาเลย ก็จะได้ทั้งเป็นตัวนิสสันอเมร่าตัวธรรมดาหรือว่าตัว Sportech จะเป็นทรงนี้เหมือนกันนะครับทางด้านไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะให้ครอบไฟสีดำมานะครับทุกรุ่นเป็นแนวสปอร์ตนะครับไฟจะเป็นมุมแมลง signature นะครับของนิสสันโดยเฉพาะขออภัยนะครับขออนุญาตกด เห็นไหมครับไฟท้ายจะเป็น LED เป็นรูปมุมแมลง signature นะครับตรงนี้จะได้ทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น Sportech เหมือนกัน นี่ครับ อันนี้ไฟไม่ได้แต่งนะฮะจากโรงงานนะครับอ่าเสริมต่ออีกนิดครับสำหรับรุ่น Sportech นะครับที่เราอยู่กันตรงนี้สีขาวตรงนี้จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้เลยจากโรงงานนะครับแล้วก็ กันชนท้าย จะเปลี่ยนไป ให้รับกับกันชนด้านหน้านะครับ โอเคครับขออนุญาตเปิดนะครับถ้าเป็นกุญแจ กุญแจนะครับนิสสันทุกรุ่นนะครับเหมือนกันตั้งแต่นิสสันมาร์ช ยันนิสสัน จี ที อาร์ นะครับรูปทรงเดียวกันเลย ถ้าแฟนๆไบรอันโอคอนเนอร์นะครับก็ เหมือนกันเลยเปียบไบรอันก็ใช้แบบนี้ขออภัยนะครับ กดเปิดฝากระโปรงนะครับ ท้ายนะครับตัวนี้บรรจุสัมภาระด้านหลังได้ค่อนข้างกว้างกว่ารุ่นปกติ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้มีชุดปะยางฉุกเฉินมาให้เหมือนเดิมยังไม่มียางอะไหล่นะครับก็สำหรับผู้ขับขี่ที่เป็นผู้หญิงวัยรุ่นนะครับอาจจะเปลี่ยนยางอะไหล่เป็นตรงนี้นิสสันให้มาเป็นตัวปะยางฉุกเฉิน นี่ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะออกรถนะครับอยากได้ถาดรองท้ายอะไรอย่างนี้เดี๋ยวคุยกับเซลล์ได้แต่ซื้อกับผมเนี่ยผมแถมให้อยู่แล้วขายนิดนึงนะ โอเคครับ สังเกตนะครับ ตัว ที่ต่างกับรถ ซีดานทั่วไปนะครับสังเกตว่า curve หลังนะครับ มันจะมาถึงกระโปรงเลยฉะนั้นเพราะอะไร ทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าเบาะหลังครับ ขออภัยนะครับ เบาะหลัง ผู้โดยสารด้านหลังนะครับจะสามารถมี space เพิ่มขึ้นกว่ารถเก๋งทั่วไป สังเกตใช่ไหมครับรถเก๋งสมัยก่อนจะเป็นกระจกแล้วหักลงมาเลยใช่ไหมครับอันนี้จะ slope ลาดลงไป สังเกตนะครับว่าข้างในจะกว้างกว่าเดิม โอเคครับเดี๋ยว ขออนุญาตพามาดูในส่วนของผู้ขับขี่ด้านหน้านะครับ รุ่นรองท็อปนะครับก็ตรงนี้จริงๆตัวนี้ได้มาตั้งแต่รุ่น รุ่น อี แอล นะครับเริ่มต้นพวงมาลัยเป็น D shape นะครับจากนิสสันเบาะหนังหุ้มมาแต่ตรงนี้เป็นรุ่น Sportech นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้ต่างจากตัวธรรมดาอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับก็คือ คอนโซลนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับจากในรถ test ที่เราจะไปขับกันจะเป็นสีครีมเดี๋ยวลองดูความแตกต่างได้นะครับแล้วก็จอที่ให้มาขออนุญาต switch on นะครับ Switch on ครับ จอนะครับ Nissan Connect จะขึ้นมาเลย ตัวนี้เป็นหน้าจอ แปด นิ้ว พร้อมกล้องรอบคันนะครับ จริงๆ สิ่งที่ต่างกับตัวตัวตัวท็อปอะครับรุ่นรุ่น วี แอล กับรุ่น V ครับสิ่งที่ได้มาก็คือเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นตัว รุ่นท็อป วี แอล จะมี Around View Monitor ให้ด้วย ไปเจอกันนะครับ ขับขี่คันจริงดีกว่า Nissan Almera วี แอล Turbo นะครับสำหรับเครื่องยนต์ พัน ซีซี
ตอนนี้เราก็รับรถมาแล้วครับ
อยู่กับเซลเบนซ์นะตอนนี้
อยู่กับพี่เบนซ์ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสนใจรถนิสสัน เอ็ม วัน พิษณุโลกก็ติดต่อได้เลย ทางเบอร์โทรข้างล่างใต้ลิงก์นี้เลย
อ่าตอนนี้เราก็จะไปรับน้องเปียโนกันนะครับ น้องที่เรานัดไว้เราจะพาไปเที่ยวกัน
ชื่อน้องเลยนะครับ
น้องเปียโน
ชื่อน้องน้องเปียโนครับ
ชื่อน่ากดมากนะพี่
<laughs> ชื่อน่ากดมาก
อ๋อพอดีผมเล่นดนตรีอยู่แล้วครับสายเล่นเล่น
หัวใจ อ๋อสายดนตรี
อ๋อดนตรี
สายดนตรี
อย่างนี้ก็ต้องมีสมุนไพรด้วยสิอย่างนี้
ใช่ครับ
สายเขียว
อ่าสายเขียว
ไม่เอาไม่เอา โอเคงั้นเดี๋ยวรอสักครู่เราจะไปรับน้องกัน สวัสดีน้องโนตอนนี้เรา
น้องโนตอนนี้มาถึงน้องโนเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
ใช่ตอนนี้เป็นเป็นน้องที่จะไปกับเราในวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำตัวกันก่อน
แล้ว
อันนี้พี่ริวนะครับ
เสียงแม่รถแห่โฆษณา
กับพี่
พี่เบนซ์
พี่เบนซ์ครับ
พี่เบสนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของนิสสันนะครับ
ใช่มาทำไมไม่รู้เลยนะ
<laughs> ส่วนวันนี้น้องโนจะมาเป็นคน test drive ให้เรานะครับ กับรถเอ่อกับเจ้าอาเมร่าคันนี้เรามาดูกันว่าน้องโนจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ไปเลย ปกติน้องโนไม่ไม่ไม่ค่อยขับรถเล็กๆงี้ใช่ไหม
ปกติหนูจะขับ สามล้อค่ะ
ทำ
ขึ้นสามล้อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วแค่เริ่มรายการเราก็ขำก็ฮาแล้ว
สามล้อนี่คือรถมันวิ่งเป็นล้ออยู่แล้วใช่ไหม
นี่ไงปกติน้องโนขับคันนี้ ขับมินิเห็นอยู่
เอาไว้โชว์ค่ะเน้นโชว์เน้นโชว์ไม่เน้นขับค่ะ
เอาเน้นโชว์ เน้นโชว์ไว้นะครับ
ใช่เอาไว้ประดับบ้าน
น้ำมันแพง น้ำมันแพงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เราจะไปที่นี่กันเลยไปนาข้าวคาเฟ่ อ่ะเรามาถามน้องโนกัน
ค่ะ
น้องโนทำอะไรอยู่ตอนนี้อย่าบอกนะว่าขับรถไม่เอาไม่
ขับรถอยู่ค่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นนะ
เอาไม่ใช่เอานั้นเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
แบบนี้เราจะไม่เล่น
โอเคโอเค
แล้วก็บอกว่าอะไรหายใจอยู่ค่ะ
หมายถึง หมายถึงหมายถึงงานหมายถึงการ
กำหมัดเลยครับผม
หมายถึงงานไม่ถึงการ
อ่าโอเคโอเคมันมันหลายอย่างหน่อยนะพี่
อ่าฮะได้
พี่หลับรอได้เลยนะ
ได้
ว่างไหม
อันหนึ่งสองสาม
อ่า
อ่าตอนนี้นะคะตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ค่ะที่มอนเรศวรค่ะแล้วก็
อ่า
เป็นครูสอนเต้นค่ะอยู่ที่เจฟาเดสตูดิโอค่ะแล้วก็
ว้าว
หลักๆเลยก็คือช่วยที่บ้านทำธุรกิจส่วนตัวค่ะก็คือหอจกบิ๊กบอสการเกษตรค่ะเป็นยาบริษัทแบรนด์ของครอบครัวเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อพวก
ใช่
เคมีเกษตรอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะสนใจติดต่อได้นะคะ
อ๋อ
ได้ทุกอย่าง
<laughs> ขายของขายของ
ไม่หรอก
<laughs> ได้ทุกอย่างค่ะ
อ๋อเป็นเป็นผู้จัดการเองเลยป่ะ
ก็ช่วยดูแลเรื่อง marketing ให้บริษัทที่ครอบครัวค่ะ
อ๋อดูแล
อ่าอย่างนี้หัวข้อ
ใช่
ทางด้าน marketing
งานวิจัยก็เป็นหัวข้อนี้นะสิเนี่ย
อ๋อ ก็หัวข้องานวิจัยจะเป็นเกี่ยวกับวิทยุค่ะ
<laughs>
<laughs> มันไม่เชื่อมันได้ยังเท้าความก่อนว่า
น้องเรียนเอกอะไรอ่ะ
หนูเรียนบริอ่าบริหารธุรกิจอ่าสื่อสารค่ะ
อ๋อ
อ๋อ M
สื่อสาร
ใช
M M B T อะเหรอ
่
M B A
อ่าลืมไปแล้วเนี่ย อะไรวะ
อ้าว
ตัวเองตัวเอง
สรุปเรียนอะไรเนี่ย
ตัวเองเรียนนะเนี่ย
ลืมชื่อย่อไปแล้วว่าคัดได้ไหมตัดได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปตัดที่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเดี๋ยวขอไป search ก่อน
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปขึ้นเป็นซับให้
เออหนูหนูลืมหนูลืมจริงๆนะเนี่ย
เออ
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 แสดงว่าเรียนเกินสองปีแล้วเนี่ย
โอ๊ยเดี๋ยว <laughs> หนูเรียนมาประมาณปีกว่าแล้วให้มันจบที่สองปีเถอะ
อืม
เออมันค่อนข้างที่จะเครียด
เฮ้ยหลักสูตรห้าปี
ก็อยากใช้มันเต็มโควต้าเถอะพี่เอาให้มันจบอยู่แค่สองปีเถอะเออ คันนี้มีประกันใช่ไหมคะ
ไม่มีฮะ
อ๋อไม่มีประกัน หนูก็สบายหนูก็สบายใจ
มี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 
โนเป็นคนตลก
แต่แต่แต่ทุกคนทำประกันชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
พี่ไม่ทำอ่ะ
ทุกคน ทุกคนมีประกัน
ยกเว้นหนูค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำ
โอ้ตายแล้ว
โอ้จริงๆ
ไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น
ปล่อยผมลงผมก็ได้นะครับเนี่ยพูดถึง
เออ
<laughs>
อ่าจอดเลยครับผม
พี่เบนกลัวขึ้นมาทันที เราจะไปเส้นนี้เลยใช่ไหมไม่ไปทางนู้นเนาะ
อย่าไปกลัว ใช่ใช่ค่ะไปนอกเมืองเลยค่ะ
โอเค
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะตัวนี้
อ๋อหมายถึงหนู
มาถึงรถ
<laughs>
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ
อ่า
โอ้โห
แล้ว
มาฮาเลยครับ
กำลังกำลังจะโยนต่อแล้วว่างั้น
อะไรครับเนี่ย
แล้วตอนนี้โนทำงานอดิเรกอะไรอะนอกจากทำงานประจำเรียนไปด้วย
ก็ ก็งานอดิเรกของหนูก็มัน
เที่ยว
ไม่ <laughs> มันเที่ยวไม่ได้แล้วพี่มันงานแค่นี้ชีวิตหนูมันไม่ค่อยมีเวลาแล้วพี่เออ
แล้วอยากมีเวลา
ก็
อืม
เพิ่มไหมอ่ะ
คะ
อยากมีเวลาเพิ่มไหม
จะซื้อนาฬิกาให้หนูเหรอพี่
โอ้ยสาธุ
โดน
คลิปนี้ฮาอย่างฮาเลยครับ เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
เออ
เจอตัวแล้ว แหม
เหงาไงเหงาหนูอยู่บ้านคนเดียวเหงาไม่ค่อยคุยกับใคร
เอาเราอยู่บ้านคนเดียว
ไม่เชื่อ
ใช่
แล้วแล้วแฟนไปไหนอะ
อะไรนะคะ
แฟนไปไหนไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอ้เสียงสูงมาก <laughs> เอาติดคอติดคอ
ไม่มี ไอไอไอ สำลักสำลักน้ำลายค่ะ
แหม เห็นไปไปถ่ายรูปถ่ายอะไรบ่อย
อ๋อก็ก็ก็มีบ้างค่ะก็ว่างๆก็ไปถ่ายรูปกับพวกพี่ตากล้องบ้างอะไรก็ชวนชวนกัน
ๆอืม อืม เห็นมีอะไรนะเออเล่นแคทกง cast เกมมี
อ๋อตอนแรกจะ cast เกมแต่ว่าขี้เกียจ
แล้วเป็นไง อ้าว
<laughs> โยช่อง YouTube ก็ทำนะแต่ว่าก็ยังขี้เกียจอยู่เหมือนเดิมก็คือแบบว่าพอเวลาเราแบบอย่างเรียนเสร็จแค่เรียนปอโทมันก็คือแบบมันต้องทำ
เออ
ทำรายงานทำวิจัยเขียนบทความแล้วก็วิเคราะห์นู่นนี่นั่นหัวข้อต่างๆที่อาจารย์สอนมาเพราะว่าหนูเรียนภาคพิเศษ
อ
มันก็เลยแบบค่อนข้างที่
ไอ
ืม
จะหนักมากอะไรเงี้ย
ไอวิเคราะห์ไม่ค่อยปวดใจตรงหาเนื้อหาแทรกนี่แหละ
มันแบบมันมันรุมเร้าอะอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราแบบมีเวลาว่างใช่ไหมคะเราก็แบบเออไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เออมันก็ดีมีดีอย่างหนึ่งคือว่าเราได้เต้นพอเต้นปุ๊บเราก็ได้เจอคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้คุย
อ๋อ
กับคนอื่นบ้างมันก็เลยเป็น
อ๋ออ๋องานงานอีกอย่างหนึ่งคือได้ได้ได้เป็นครูสอนใช่ไหมครูสอน่เต้นที่เจฟาแดนสตูดิโอ
ใช ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดใครนะคะมีลูกหลานนะคะอยากอยากเรียนเต้นนะคะก็ติดต่อเปียโนได้เลยนะคะก็จะมีทุกสไตล์ค่ะ
อ่ะขายของขายของ อ่าครู ครูโนไปที่ครูโน
ใช่ค่ะจะมีทุกสไตล์มี cover ฮิปฮอป street อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดมีคุณ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแทรกผลงานของครูโนให้ดู
ใช่ค่ะขอสวยๆนะพี่ <laughs> ขอสวยๆนะพี่
<laughs> ไม่ต้องกลัวมาเรียนกับ
สวยๆคนเขาไม่ดูอยู่แล้วเขาต้องดูอะไรที่มันแบบว่าธรรมชาติ
งั้นดูหนูไม่ได้แล้วแหละจริง <laughs> อะไรครับเนี่ย
<laughs> เพราะหนูสวยหรือหนูเป็นธรรมชาติ
ใช่หนูสวยมากจริงๆไม่ไม่มีใครชมหนูชมเองนี่แหละ
อ๋อหนูสวยมาก อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค แหมทุกคนก็ชมอยู่แล้ว
เออหนูจะบอกพี่ว่าหนูซื้อใบขับขี่มานะคะไม่ต้องกลัว
จริงป่ะ
จริง
สุดยอด
เฮ้ยอันนี้
ถามแม่หนูได้เลย
เลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ออก YouTube นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูหา
หยอกแต่
หาว่าเรานู่นอย่างนี้ จริงๆเราหยอกใช่ไหมเราไม่ได้ซื้อ
<laughs> หยอกหยอกเราหยอกเออหยอก
เพียงแต่ว่าเราจ่ายตังค์ไปมากกว่าปกติ
ใช่เลิกลักเลยนะเลิกลัก
<laughs>
มันก็ไม่อยู่ในคอร์สอะไรอย่างงี้เพราะว่าเรียนเรียนขับรถ
อ๋อเรียนขับรถ
อ่าใช่มันอยู่ในคอร์สค่ะ
แล้วโนขับรถมากี่ปีละ
หนูเอาขับมา กี่ปีแล้ววะ เออ
น่าจะหลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกปีมั้งพี่
อืมก็
ก็ขับอยู่แต่วนในเมืองนั่นแหละ
ก็ถือว่าขับเก่ง
แต่ว่าก็หลงอยู่ในเมืองนะพี่
เคยเคยขับรถไกลๆนะที่ไหนบ้างเคยไปไกลๆโอ้โห
เคยไกลสุดสุโขทัยแล้วก็มี <laughs> แบบไปไปไปคนเดียวนะสุโขทัยนะพี่
อย่างอย่างไกลเลย
ไกลวะ
สุดยอด
เออ
เออ
เลยเนี่ย
ไกลมากอ่ะ
แล้วก็อะไรวะ แล้วก็แบบขับเปลี่ยนกับลุงบ้างไงตอนไปกรุงเทพอะไรอย่าง
อ๋อไปเปลี่ยน
อ๋
งี้
สีอะไรอย่างงี้
อ
อ่าใช่เปลี่ยนสีก็สีบอลบ้างสีดำบ้างสีขาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
แต่มีคนชอบสีเหลืองนะ
อ่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่อย่า
ไม่ไม่ไม่เราอย่าไปยุ่งสิ
เอาไม่ใช่เหรอ
อย่า
เอาไม่ไม่ใช่สีเหลืองนั่นเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่แดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้าวขำขำ
ไม่ อืม <laughs> เดี๋ยวจะถามความรู้สึกมั่งหลังจากที่ขับคันนี้มาสักสักพักหนึ่งแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกเบาอะเบากว่ารถคันหนูเยอะเลยอะรู้สึกเบาแล้วมันแบบขับง่ายอะค่ะ
อ่า อ
ขับง่ายืมาก
ม
จองเลยไหมครับ
อะไรนะคะ
เจาะ
จองกับพี่เลยก็ได้นะ
เจาะ
พี่เอาไปจองก็ได้ใช่
จองจองเลยเหรอพี่ พี่พี่มีหนูผ่อนเดือนละเท่าไหร่อะเนี่ย
<laughs> อันนี้อันนี้ถามอันนี้ถามพี่แบงค์ว่า คันเนี้ยเริ่มต้นถ้าถ้าเราจะดาว
ถ้าดาวเริ่มต้นนะครับดาวดาวเริ่มต้นอย่างอย่างเมื่อเช้าเพิ่งจองมาก็ดาวเริ่มต้นเลยสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับก็ครับ
ต้องต้องมีคนค้ำด้วยไหม
อ่าอันนี้ต้องแล้วแต่เครดิตลูกค้าครับถ้าลูกค้าอาชีพแน่นอนเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศพนักงานราชการต่างๆครับหรือว่าอาชีพที่มันแน่นอนอย่างเงี้ยก็
อืม
เบื้องต้นก็ไม่ได้มีคนค้ำถ้าเงินเดือนรายได้เรามัน cover กับค่างวดมันก็ไม่ต้องค้ำก็ได้ครับหลักๆที่ค้ำนะครับก็คือเอ่อรายได้อาจจะแบบปริ่มๆค่างวดอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ เอ่อบางท่านแต่เบื้องต้นยังไม่ต้องมีคนค้ำครับก็คือเอ่อออกได้เลยปกติคนเดียว
อืม อย่างอย่างน้องโนก็ไม่ต้องค้ำใช่ไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวพี่เบนซ์ค้ำให้
อ่า
ถ้าผมผมเป็นผมเป็นเซลล์ผมค้ำไม่ได้จริงๆ
จบ อ่าเหรอ
ถ้าชื่อชื่อชื่อมันขึ้นนะครับผมอะครับ
อ่าเหรอ
ใช่
ค้ำไม่ได้แต่สนับสนุนได้ใช่ไหม
ได้ครับสนับสนุนได้
เป็นเดือนเดือนไป
อ่า
ใช่
แต่แต่แต่รถแต่รถคันนี้เหมาะนะคะกับผู้หญิงที่แบบว่า
ตัวเล็กๆบอบบางใช่ไหม
เออใช่ตัวเล็กๆแบบหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมเหมาะเหมาะมากค่ะกับ
ถือว่า
ชิลๆอะไรอย่างงี้ใช่ใช่คล่องตัว
ถือว่าคล่องตัวเนาะเพราะมันเป็นเครื่องเครื่องเทอร์โบ
ใช่
ตัวนี้เป็น
หนึ่งพันซีซี
เดี๋ยวหนูดิฟให้ดูเลยไหมตรงนี้เลยอ่า
<laughs> ใจเย็นใจเย็นพี่ถึงทำประกันมาแต่ก็ยัง
อ้าวเหรอ อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ยังไม่อยากไปเคลม
เก็บเอาไว้ก่อนเนาะเก็บไว้ก่อนเนาะ
เก็บไปเคลม
โอเค
อ่ะมาต่อ
จริงๆไม่ไม่ได้ห่วงเรื่องประกันพี่ห่วงเรื่องหารนี่แหละ
<laughs> เราจะหารกันเยอะใช่ไหม ถือว่าคล่องตัวเนาะสำหรับรถคันนี้
ใช่ใช่
แล้วก็พวกเอ่ออุปกรณ์ภายใน ที่เห็น จากที่ที่นั่งดูมาเอ้ยมันดูเรียบหรูดูดีดูมันแบบยังไงมั่ง
ให้หนูตอบยังไงอะพี่
ให้หนูตอบยังไงเนี่ยความรู้สึกเวลา ถึงถ้าถ้าดูดูดูรอบๆแล้วเอ้ยมันโอเคไหมหรือว่ามันต้อง
ฮัลโหล เนี่ยจะถึงนาท่าคาเฟ่แล้วไปรอเลยก็ได้
มันมันมันก็มันก็โอเคในระดับหนึ่งค่ะมันมันก็ค่อนข้างอ่าละเอียด
อือหือ เพราะ
ละเอียดในแบบคอนโซล
เพราะมันอยู่มันอยู่ในคลาสของอีโก้เนาะตัวนี้
ใช่ ใช่ครับปกติ
อีโก้คาร์
แต่รถคันคันหนูที่ที่หนูขับนะคือตรงเนี้ยมัน
อ่าฮะ
ไม่น่าทันแล้ววะ
จะไม่มีนะคอนโซลแบบเนี้ย
อ่าใช่
เพราะว่า
รถมัน
มันเป็นอีกแบบนึง
อ่ามันเป็นรุ่นรุ่นเก่าหรือป่ะที่ที่นี่มีเก่ากว่านี้
อ๋อ ใช่ใช่หนูก็ต้องแบบหาอะไรมาเสริมอะไรตรงคอนโซลแบบเนี้ยเออ
ต้อง ถอดถอดออกแล้วใส่
<laughs>
ใช่ใช่ใช่ถอดออกมาใส่ใหม่อะไรเงี้ยแต่คัน
ใหม่ใช่ไหม
อืม
นี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะตอบโจทย์กับแบบในยุค
ไม่ต้องเอาอะไรเพิ่มแล้ว
ใช่ในยุคแบบนี้
เครื่องเครื่องเสียงก็ถือว่าดีนะคันนี้
จริงเหรอพี่ไหนลองเปิดเพลงดิ
อ่าเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเอา
อ่า
ลิซ่าไหม
ลิซ่าอีกแล้ว
ไม่รู้อะคุยลองคุยเขา
อ่า
อ่ะครับผม
เขาเขา
แต่ว่าลิซ่าจะไม่เอาเอาลง
โอเคไหม
เดี๋ยว
YouTube ไม่ได้
เดี๋ยวหนูเต้นให้ดูตรงนี้เลย
เดี๋ยวก่อนจับพวง
<laughs>
อ่า
มาลัยก่อนว่างั้นเหรอ มันมันมันเบาซะเหลือเกิน
<laughs> มันเบามันเบา
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเต้นกันตรงนู้น
เต้นอีกแล้วเหรอพี่
เต้นหน้ารถเลย
กว้างไหมคันนี้รู้สึกกว้างไหม
เพราะว่าแค่ทีเดียวมันก็เลยเวลาแล้ว
กว้างกว้างเดียวกว้างไม่ไม่ไม่รู้สึกอึดอัดใช่พ่อหนูมา
เออดูโปร่งๆเลยนะ แต่แต่บรรยากาศเป็นใจให้มากๆเลยวันนี้เพราะว่าน้องโนมา
ใช่
หรือว่าน้องโนเป็นตัวไล่ฝน
โอ้ หนูเป็นตัวไล่ฝน หนูเป็นตัวไล่ฝน
แอบไปปักตะไคร้มาใช่ไหมเนี่ย
ปักตะไคร้มาใช่ไหม่
ใช่ใช่พี ใช่
ปักมากี่กอเนี่ย
ใช่ก็ก็เป็นไล่อยู่นะพี่
ปักเป็นไร่เลยใช่ไหม
อ๋อปักเป็นไล่
ก็เป็นไล่อยู่นะพี่
โอ้โ
ไล่
เออ
ห
ใครนะ
ฮะ
ไล่ใคร
อ้าวหนูจะไปยังไงวะ <laughs>
เอ้า
โอ้
คิดไม่ทันพี่พี่ส่งมาเร็วเกิน
แม่แม่เล่นอย่างนี้น้องไปไม่เป็น
ก็ไล่ใครโอ้ไล่พี่ริวหรือไล่อะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ อ๋อโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่พี่ถามใหม่พี่ถามใหม่
ปักเป็นไร่ไร่ไม่ใช่ไล่
ไล่ก็บอกว่าไปไล่
อ๋อ ไปไล่อ๋อโอเค
<laughs> ปักไปกี่ไร่
อ๋ออ๋ออ๋อหนูสมองช้า
นี่รถ
ก็รู้สึกว่าขับเพลินดีค่ะมันเบาๆเนาะแล้วก็คอนโซลข้างหน้ามันก็ ก็ตอบโจทย์กับในยุคนี้อะค่ะมันก็ มันก็สะดวกสบายดี
เหมาะกับวัยรุ่นไหมเหมาะกับวัยรุ่นไหม
<laughs> เหมาะกับวัยรุ่นค่ะ <laughs> วัยรุ่นวัยทำงานอะไรแบบนี้อ่าเหมาะเหมาะสะดวกสบายดีค่ะ
อ๋อวัยรุ่นวัยทำงาน ก็คุณ
การควบคุมเหรอก็ควบคุมง่ายค่ะเพราะว่าพวงมาลัยมันเบาใช่ไหมมันก็ควบคุมง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขับขับเพลินเหมือนกันขับเพลินจน จนรู้สึกว่า เราแบบขับเร็วเกินไปแล้วว่ามาดูไมค์อีกทีคือแบบขับเร็วอ่ะพอเบรกทีก็แอบเสียวเหมือนกันนะบางทีอ่ะความหรูหราภายในก็เรียบหรูค่ะเรียบหรูตามสไตล์ของนิสสันนะคะ
แล้วไม่
ก็ก็สนุกดีค่ะสนุกดีถ่ายรูปเพลินๆกับนาที่เหลือแต่ตอค่ะ
เหลือแต่ต่อ
เหลือแต่ตอใช่
อ๋อกำลังเกี่ยว
ก็เห็นคนกำลังเกี่ยวข้าวก็ได้บรรยากาศดีค่ะ ค่ะก็รถยนต์นิสสันอเมร่านะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ในยุคนี้นะคะเอาวัยรุ่นวัยทำงานค่ะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งค่ะใครที่ชอบพวงมาลัยที่แบบว่าเบาแล้วก็แบบสะดวกสบายคล่องแคล่วนะคะก็แนะนำนิสสันอเมร่าค่ะ
อืม
แนะนำค่ะงั้นก็ขอฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะฝากสับตะไคร้ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็แล้วก็ฝากติดตามผลงานของหนูด้วยนะคะก็ ช่อง YouTube ค่ะ I am Piano นะคะเดี๋ยวจะทำมาเร็วๆนี้ค่ะแล้วก็ ส่วนใครที่สนใจอยากสอนเต้นไม่ใช่สอนเต้นสิ <laughs> อยากเรียนเต้นก็ติดต่อมาได้นะคะตามช่องทางนี้นะคะเดี๋ยวจะฝากพี่ๆเขาลงให้อย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะ
ให้ก่อนให้แมนพูดก่อน
อันนี้เหรอ ก็เป็นรถที่เขาเรียกอะไรเหมาะกับการใช้ในในเมืองเลยดีกว่าว่า
อือหือ
รอบไม่ใช่ว่าจัดหรืออะไรยังไงแต่ก็คือเน้นสะดวกสบายว่างี้ด้วยวงเลี้ยวแคบ
อือหือ
รอบต่ำเครื่องเงียบอะไรเงี้ย
อ่ะ
หนูว่า
ถือว่า
หนูว่าก็ดีก็ดีว่าขับอันนี้ก็ขับเพลินมันก็มันไม่ปวดแขนอ่ะมัน
มันไม่ปวดแขนขับสบาย
มันสบายเออ
ขับสบาย
ขับสบาย
พวงมาลัยเบาเล็ก
ใช่ อย่างพวงมาลัยรถที่หนูขับอยู่มันหนักอ่ะมันหนักกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะอาจ
เหมาะสำหรับผู้หญิงไหม
ใช่เหมาะเหมาะสำหรับผู้หญิงแต่ว่าบางคนที่แบบว่าเบาไปมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยก็มีอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนเนาะ
อ่าใช่ใช่เมื่อความเร็วสูงสูง
จริงๆก็ก็ยังอยากขับอีกนะเพราะว่ามัน
ๆมันนุ่ม
เออมันเออใช่มันนุ่มมันสบายมันเพลินอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะฉะนั้นต้องไปดาวใช่ไหม
ก็ต้องไปดาว
ต้องดาวเลยติดต่อเซลเบนซ์
ดาว
อ่า
<laughs>
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
ไปเลย
เออบ๊ายบ
เลยอะไรวะ
สำหรับวันนี้
าย
รีวิวแบบแมนแมนรีวิวแมน ก็ต้อง
จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปสำหรับสาวๆ คนไหนที่จะไปนั่งรถเล่นก็เดี๋ยว
ที่สำคัญ อย่าลืมสับไข่ให้ช่องเราด้วย
สับเนี่ย
สับไข่สับไข่สับไข่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่พี่มั้ง <laughs> แล้วก็อย่าลืมไปติดตามของน้องโนด้วยนะ
อ้าวไม่ใช่เหรอพี่
ทั้ง Facebook ไอ จี ไลน์
แล้วก็
YouTube ติดต่อให้หมดเลย
อย่าลืม
ติดต่อ
ติดตามให้หมดเลย
ติดตามหมดติดต่องานหนูมาด้วยนะ
เออ <laughs> ติดตามให้ให้ให้หมดเลย
อย่าลืมน้องโนเต้นก็เข้าไปดูได้เลยใน YouTube
อ่าใครอยากเรียนเต้นนะครับใครอยากเรียนเต้น
<laughs> ค่ะ
ถือว่าเป็นอาจารย์สอนเต้นที่ในพิษณุโลกเนี่ยมีคนเดียว
เพราะว่า
เพราะมีมีโนให้คนเดียว
ใช่เพราะว่าเพราะเพราะว่ามีคนที่ชื่อปีหนูแค่คนเดียวค่ะมันก็เลยมีคนเดียวในพิโลกนะคะ
<laughs> ครูครูอื่นเขาก็มีเยอะแต่มีชื่อเปียโนคนเดียว
อ้าว ใช่ใช่
นอกเรื่องนะ
<laughs>